สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกท่านจะมาได้จ้ามากินข้าวน้ำกันจ้ามื้อนี้รัชฎากินข้าวกับลาบหมูเด้อจ้าและก็ น้ำพริกปลาทูจ้าอันนี้แบบ ตำแบบแห้งๆนะจ้าแซ่บๆแต่มีแต่เนื้อปลาทูเด้อจ้าล้วนๆอันนี้ก็จะเป็นแกงเห็ดเด้อจ้า แกงเห็ดหูหนูจ้าใส่ฟักทองเด้อจ้ารัชฎาแกงเองเด้อจ้าอันนี้แซ่บๆจ้า วันนี้ก็จะกินกับข้าวเหนียวเด้อจ้า ผักเขาก็สิเมียน อยู่ข้างๆนะจ้ะแซมๆมาจ้ะ มาเด้อจ้ะมาแซ่บๆนำกันจ้ะ อืม ลาบหมูจ้ะ ผักกาดหินจ้ะ ก็ผักนอก น้ำพริกปลาทูจ้ะ อืม แซ่บแซ่บจ้ะตำแบบแห้งๆ แกงเห็ดหูหนูใส่ฟักทองด้วยจ้ะ ใส่ใบแมงลักหลายๆจ้ะแซ่บแซ่บ อืม สดร้อนๆจ้ะ อืม ลาบหมูแซ่บๆจ้ะ ผักหนอกจ้ะใบบัวบก อืม แซ่บแซ่บจ้ะแกงเห็ดหูหนู ขันคลิปนี้มารัชฎากินข้าวเหนียวแล้วจ้ะ กับลาบหมูจ้ะแล้วก็แกงเห็ดหูหนูก็ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาบอกน้ำกันในเด้อจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้า